สวัสดีครับ คลิปทองคำเปลวกำลังเป็นกระแสนะ ขอบคุณสำหรับคนดูนะ และผ่านไปประมาณกี่วันนะสองสามวันเองลูกค้าครับ ส่งมาครับ ส่งมาแบบนี้ อันนี้เป็นทองคำไม่เปลวนะเพื่อน อันนี้ออกเหมือนเป็นฟอยล์ทองคำเลย เหมือนจะเป็นแบบนี้อ่ะเข้ามาดูใกล้ๆ มันจะเป็นแผ่น แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะ แข็งหน่อย แต่อันเนี้ยมันกรอบ เพื่อนๆดูความกรอบเนี่ย อย่างแรกอ่ะมันเหมือนคล้ายๆกับพลาสติกเหมือนกันนะ ผมบอกได้เลยว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ไม่ใช่ แต่เนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องมาทำความเข้าใจคือทองคำเปลวที่เป็นทองคำแท้ แล้วก็ทองคำเปลวที่ไม่แท้นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ไปปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรก็ตามเนี่ย แล้วก็จะได้ทองคำมากับดอกไม้เนี่ย แล้วก็ไปติดกันพระองค์พระอะไรเงี้ย ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นทองคำวิทยาศาสตร์นะครับ ลักษณะทองคำไม่แท้เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมให้เข้ามาดูแล้วกัน อ่ะ ผมมีตัวเปรียบเทียบนะฮะ ระหว่างทองคำไม่แท้กับทองคำแท้นะฮะ แผ่นใหญ่เนี่ยเป็นทองคำวิทยาศาสตร์นะ ค่อนข้างสวยเลยแหละ มันจะเงาแบบนี้เพื่อนๆ แล้วมาดูทองคำแท้กันครับ ทองคำแท้เป็นแบบนี้ นี่ อันนี้แผ่นเล็กๆนะ เป็นทองคำแท้เพื่อนๆดู สี มันจะเงาเงาไม่สวยเท่ากับทองคำวิทยาศาสตร์ดูเพื่อนๆ มันเงาฉ่ำกว่า แล้วข้อสังเกตในการดูทองคำแท้นะฮะ ทองคำแท้เป็นงี้เพื่อน ถ้าเราจับแบบนี้นะ แล้วเราเอานิ้วสัมผัส แล้วเรามาบี้ในในผิวครับ มาบี้ในเนื้อครับ มันจะซึมหายไปเข้าเข้าไปกับเนื้อเราเลยเห็น เปลี่ยนนิ้วก็ได้อะตี้ ตี้เอานิ้วตี้มาบี้ดู อ่ะถ่ายที่นิ้วตี้อ่ะแปะไปบี้ นิ้วสะอาดหน่อย อ่ะเนี่ย เนี่ยมันจะละลายหายซึมไปเลยนะฮะ มันไม่ แล้วเรามาบี้ทองคำวิทยาศาสตร์กันดูฮะ หรือว่าเพื่อนๆไปทำบุญที่วัดนะ เพื่อนๆอยากรู้เพื่อนๆก็บี้ดูได้แบบนี้นะ อ่ะมาดูทองคำวิทยาศาสตร์ เวลาจับนะ มันจะฉีกเป็นแผ่นเลย เห็นไหม แล้วบี้มันไม่ซึม บี้ยังไงก็ไม่ซึมนะ เห็นไหม มันก็จะเป็นฝุ่นละอองฝอยอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยปิวได้ ลูกค้าส่งมา อย่างแรกก็คือ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คเครื่องกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวสุดท้ายไปจบด้วยการหลอมแล้วกันนะ ขึ้น error no spectrum ก็คือ spectrum ก็คือมันไม่สามารถวิเคราะห์ธาตุได้ว่ามันคือธาตุอะไร ขั้นต่อไปนะ เราได้ขออนุญาตพี่เขาแล้ว เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างสักหน่อยนึง ประมาณนิดนึง เอาไปหลอมกันดู ไปเป่าไฟกันดู ว่าจะหลงเหลืออะไรในเบ้าบ้างไหม ลองเปิดไฟดูก่อน ไหม้ไหมเดี๋ยวมาดูตรงแดดดีกว่า สิ่งที่เหลือนะฮะ ก็คือมันไม่เป็นโลหะ ถ้าเป็นโลหะจะรวมตัวแล้ว แต่เนี้ยมันคือละอองสี เป็นสีที่มันยังยังคงที่มันกระเด็นมา แต่ถ้าเป็นโลหะมันจะสามารถหลอมละลายได้ ฉะนั้นอันเนี้ยเป็นแค่สีเคลือบจริงๆนะ อาจจะเป็นสีประเภทหนึ่งอะที่เอาไว้ทาของอะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวบอกลูกค้าส่งกลับไป จบการทดลองครับ